ครับ สวัสดีครับ ครับ วันนี้นะครับ วันนี้ก็เป็นวันอะไร วันที่ 21 เนาะ วันที่ 21 เนาะ เป็นวันที่ศาลนัดนะครับ ศาลนัดหมายให้ลุงพลป้าแตนเนาะ ไปฟังคำตัดสิน ไปฟังอะไรเนี่ย วันนี้ศาลนัดนะ ตาก็เลย ตาไม่ได้ไป ตาไม่ได้ไปด้วยเนาะ เพราะตายังหายไม่สนิท ยังไม่แข็งแรงพอเนาะ เพราะตาก็เลยไม่ได้ไป ตาก็มาทำคลิปนะครับ มาทำคลิป ส่งกำลังใจไปให้ลูกเนาะ ถึงแม้ว่าเราจะไม่ได้ไปร่วม ก็เราก็ส่งกำลังใจไป เอาไว้โน่นเลยเนาะ เอาไว้ครั้งต่อไป ครั้งต่อไปก็คงจะผ่าน คดีนี้ก็คงจะผ่านพ้นไปวันนี้เนาะ คดีนี้เนาะ ก็คงจะผ่านพ้นไปวันนี้ แต่ว่าคดีต่อไปก็ยังเหลือเนาะ ยังเหลือ ก็อีกไม่นานนะครับ 2-3 เดือนนะครับ 2-3 เดือน แล้วตาก็จะได้ไปเหมือนกันนะครับ เพราะตาก็ได้รับหมายศาลเหมือนกัน แต่ไม่รู้ว่าจะไปกี่ครั้งเนาะ ตาเพิ่งได้รับครั้งแรก ได้รับหมายครั้งแรกเนาะ ก็ประมาณเดือนสิงหาเนาะ เดือนสิงหา คือในเมื่อเหตุมันเกิดแล้ว เราก็ต้องสู้ไปนะครับ เราต้องสู้เนาะ ใครก็ไม่อยากจะให้มันเกิด แต่มันก็เกิดขึ้นเนาะ เกิดขึ้น ถามว่าเป็นทุกข์ไหม คนเป็นพ่อเป็นทุกข์ไหม เป็นทุกข์นะ เป็นทุกข์ เป็นทุกข์ก็ต้องทน ใช่ไหมเนาะ อะไรเขาว่าทุกข์นักทุกข์หนานะ ทุกข์ก็ต้องทน ทุกข์ต้องจำทน เพราะอะไร เพราะเหตุมันเกิด มันมีกรรมมีเวร มันมีกรรมมีเวร มันก็เป็นไปตามกระบวนการของกรรมเนาะ เป็นตามกระบวนการของกรรม เราอย่าไปโทษอย่างอื่นเนาะ เราก็โทษกรรมโทษเวรนี่แหละเนาะ เพราะกรรมเวรมันก็กลับมาฟ้องร้องเราไม่ได้ ถ้าไปโทษคนโน้นคนนี้ เดี๋ยวเขาก็กลับมาฟ้องร้องเราเนาะ จะให้มันเป็นกรรมติดกรรมต่ออีกเนาะ ก็วันนี้ก็หวังว่าคงได้รับความยุติธรรมเหมือนเช่นเคยมาเนาะ เพราะว่าศาลก็ศาลยุติธรรมอยู่แล้วเนาะ ศาลยุติธรรมอยู่แล้ว ความยุติธรรมมันอยู่ตรงไหน ตาก็เคยบอกเคยเล่าไปแล้วหลายครั้งเนาะ ความยุติธรรม ตาคิดว่าคงเป็นเหมือนทุกครั้งมาเนาะ ความยุติธรรมนะครับ วันนี้ก็มี FC หลายคนแล้วก็ยูทูบเบอร์หลายคนที่ไปรวมตัวกันอยู่ที่มุกดาหารเนาะ มุกดาหาร ไปพบกัน ไปเจอกัน ไปให้กำลังใจลุงป้าเขาเนาะ ไปให้กำลังใจลุงป้าเขา ส่วนจะไม่ได้ไปก็แค่ตาเนาะ นั้นก็อาจจะเป็นป้าคำใสเนาะ ป้าคำใสก็ไม่ได้ค่อยได้ไปไหนเนาะ ก็ป้าคำใสก็แก่แล้วเนาะ ก็เฝ้าบ้าน เฝ้าบ้านอยู่บ้านเนาะ ตาก็อยู่บ้าน แต่ตาก็ถ้าหากไม่เจอโรคร้ายก็ตาก็จะไปอยู่ อันนี้ตามาเป็นก็ เนี่ยก็ตาได้เกือบ 1 อาทิตย์แล้ว 1 อาทิตย์แล้วเนาะ ตาก็กักตัวอยู่นี้ แต่อาการตาก็ดีขึ้นนะครับ ดีขึ้นครับ เมื่อคืนตานอนไม่หลับ ทำยังไงก็นอนไม่หลับ ทำยังไงก็นอนไม่หลับ เป็นเพราะอะไร เป็นเพราะอะไร ตาก็นึกถึงอยู่ กาแฟก็ไม่ได้กิน โออะไรที่ เอ็มร้อยก็ไม่ได้กิน ทำไมมันนอนไม่หลับ 4 ทุ่ม 5 ทุ่มยังไม่หลับ พอดีตามาอ่านคอมเมนต์ดูเมื่อเช้า อ่านคอมเมนต์ใต้คลิป ตา อย่ากินเยอะนะ ถ้ากินเยอะมันทำให้นอนไม่หลับ เออ ตากินผงขมิ้นเยอะเนาะ เมื่อวานนี้กินไปห้าหกแก้วเนาะ มันทำให้ตานอนไม่หลับ ตาก็งง <laughs> ตาก็งง งงตัวเองนอนไม่หลับเมื่อคืนเนาะ 4-5 ทุ่ม โอ้ เข้าไปทักทายคุยกับสาวดอยเนาะ เชียงใหม่ เออ พอดีเห็นสาวดอยขึ้นไลฟ์สดก็ไปคุย นอนไม่หลับว่ะ มันทำให้นอนไม่หลับ แล้วก็ตาก็กินอะไรอีกเนาะเมื่อคืนเนาะ กินมะขามป้อม มะขามป้อมก็มันออกจะหวานๆจักหน่อย มันก็เลยเขาเคลือบน้ำตาลมั้งวะ หรืออะไรอะ มันก็มีไอนิดหน่อย แต่ก็ไม่เป็นไร แต่ตอนเช้ามา แต่ก็ดีเมื่อคืนไม่ได้เป็นไข้ มาเป็นไข้ช่วงเช้าๆ ก็เป็นไม่มาก ก็เป็นไม่แรงนะครับ ก็ร้อน ก็ตัวหนาวไม่แรง หนาวสั่นไม่แรงนะครับ แต่เมื่อคืนที่ผ่านมานะ โอ้ ลุกมากินยาสามครั้งสี่ครั้ง หนาวสั่น หนาวสั่น ตัวร้อน ปวดหัว แต่เมื่อคืนนี้ดีครับ หัวก็ไม่ได้ปวด หัวก็ไม่ได้ปวด เพียงแต่เป็นไข้ เป็นไข้ เพียงแต่เป็นไข้ แต่ถ้าหากพรุ่งนี้ไม่เป็นไข้ วันนี้ไม่เป็นไข้ พรุ่งนี้ไม่เป็นไข้ ก็ถือว่าอาการก็หาย หายเนาะ หาย แต่ก็ยังดี ตาก็เป็นคนแข็งแรงหน่อยเนาะ ตาเป็นคนแข็งแรงหน่อย ถ้าหากเป็นคนอ่อนแอนะ เป็นคนอ่อนแอ เป็นคน มันก็จะนานหาย ตาสังเกตดูแล้วโรคตรงนี้นะครับ โรคโควิดนะครับ โรคโควิด ตาก็เจอประสบการณ์นะครับ ประสบการณ์ก็เยอะแยะเกินไปเนาะ ประสบทุกสิ่งทุกอย่างก็ยังดี มาประสบการณ์ความเจ็บความปวดความไข้เนี่ย โอ้ย ใครก็ไม่อยากจะประสบการณ์เลยตรงนี้เนาะ แต่มันก็จำเป็น มันเป็นบุญของเรา เป็นกรรมของเราเนาะ ครับ วันนี้ก็ขอส่งกำลังใจไปให้กับลูกเนาะ ไปกับเพื่อนๆ ยูทูบเบอร์นะ ตาก็ขออยู่กระท่อมเหมือนเดิมนี่แหละเนาะ อยู่กระท่อมเหมือนเดิม เถียงนาน้อยเหมือนเดิม ตอนเที่ยงก็คงจะขึ้นคุยกับ FC ดูข่าวดูทางโน้นบ้างเนาะ สำหรับวันนี้ตาก็ขอจบคลิปเพียงเท่านี้นะครับ ขอให้ FC มีความสุขความเจริญนะครับ สวัสดีครับ